การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันตอนที่สอง สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับชั่วโมงคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันตอนที่สอง ตอนนี้ปุ๊กกับวินจะพาน้องๆไปพบกับการเรียนรู้อะไรบ้างนั้น ไปพบกับทั้งสองคนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กนัดกับวินไว้ เพราะเราสองคนกำลังจะไปเรียนพิเศษค่ะ แต่ก่อนไปเราสองคนจะทบทวนเนื้อหากันก่อน โดยการทำแบบฝึกหัดในหนังสือค่ะ เพราะเวลาเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ เราจะทบทวนกันเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันครับ ปุ๊กครับ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียนกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกจากภาพคือ เศษสองส่วนสี่ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเท่าไร
จากภาพมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดสี่ช่อง ส่วนที่ระบายสีสองช่องจากสี่ช่อง นั่นคือเศษสองส่วนสี่ จากนั้นนำช่องที่ระบายสีออกหนึ่งช่องจากสี่ช่อง ช่องที่ถูกนำออกไปนั้น นั่นคือเศษหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นจากเดิมมีสองในสี่ช่อง ถูกนำออกไปหนึ่งในสี่ช่อง จะเหลือช่องที่ระบายสีเท่ากับ เศษสองส่วนสี่ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นคำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสี่จ้า
ถูกต้องครับ เอาละข้อต่อไป จากภาพมีช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดห้าช่อง ระบายสีสามช่อง นั่นคือเศษสามส่วนห้านำช่องระบายสีออกไปหนึ่งช่อง คือเศษหนึ่งส่วนห้า จากภาพแสดงเศษส่วนได้คือเศษสามส่วนห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับเท่าไร
จากภาพมีส่วนที่ระบายสีสามส่วนในห้าส่วน นั่นคือเศษสามส่วนห้าถูกนำส่วนที่ระบายสีออกไปหนึ่งส่วนจากห้าส่วน คือเศษหนึ่งส่วนห้าดังนั้นส่วนที่ระบายสีจะยังเหลืออยู่เศษสามส่วนห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับเศษสามลบด้วยหนึ่งส่วนห้าหรือเท่ากับเศษสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นคำตอบคือเศษสองส่วนห้าจ้า
ถูกต้องอีกแล้วครับ ว้าว ปุ๊กนี่เก่งจัง เอาล่ะ ต่อไปขอวินลองทำบ้างนะครับ
จ้า แต่ก่อนจะไปทำข้อต่อไป เราไปทำกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันดีกว่า น้องๆ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยค่ะ เอาล่ะ ข้อต่อไป ตาวินแล้วนะจ๊ะ จากภาพมีสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดสิบช่อง ถูกระบายสีแปดช่องจากสิบช่อง คือเศษแปดส่วนสิบ ถูกนำช่องที่ระบายสีออกไปห้าช่องจากสิบช่อง นั่นคือเศษห้าส่วนสิบ ดังนั้นจะเหลือช่องที่ระบายสีทั้งหมดกี่ช่อง
จากภาพช่องที่ระบายสีมีอยู่ทั้งหมด แปด ช่องจาก สิบ ช่อง ถูกนำช่องระบายสีออกไป ห้า ช่อง จะเหลือช่องที่ระบายสีอยู่เศษแปดส่วนสิบ ลบด้วยเศษห้าส่วนสิบ เท่ากับเศษแปดลบด้วยห้าส่วนสิบ หรือเท่ากับเศษสามส่วนสิบ เพราะฉะนั้นช่องที่ถูกระบายสีจะเหลืออยู่เศษสามส่วนสิบ
วินจ๊ะ จากที่เราสองคนทำแบบฝึกหัดมา สามารถสรุปได้ว่า การหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนมาลบกันได้ โดยตัวส่วนคงเดิม ดังนั้นจากข้อสรุปที่ได้ ข้อต่อไปจะไม่มีภาพแล้วนะ ลองทำดูนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
เศษแปดส่วนสิบเอ็ดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่
จากโจทย์เศษแปดส่วนสิบเอ็ดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เศษส่วนสองจำนวนมีส่วนเท่ากันคือสิบเอ็ด ดังนั้นสามารถนำเศษแปดลบด้วยเศษเจ็ดได้เลย แล้วคงตัวส่วนคงเดิมเท่ากับเศษแปดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดครับ
ถูกต้องจ้า ข้อต่อไป เศษสิบห้าส่วนยี่สิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่
จากโจทย์เศษสิบห้าส่วนยี่สิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ เศษส่วนสองจำนวนมีส่วนเท่ากันคือยี่สิบ ดังนั้นสามารถนำเศษสิบห้าลบด้วยเศษเจ็ดได้เลย แล้วตัวส่วนคงเดิม เท่ากับเศษสิบห้าลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบ คำตอบคือเศษแปดส่วนยี่สิบครับ
ถูกต้องจ้า อืม ได้เวลาที่เราสองคนต้องไปเรียนพิเศษแล้วล่ะ แต่ก่อนไปเรามาสรุปเนื้อหาให้เพื่อนๆฟังก่อนดีกว่า การหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนมาลบกัน โดยตัวส่วนคงเดิม
น้องๆครับ การทบทวนคือสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการเรียนรู้ ดังนั้นอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ